ลอยต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่งเลยนะครับ น่าจะได้แล้ว ชึบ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 อ้าว ยังไม่พอ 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 ขึ้นอีกหน่อย ขึ้นอีกหน่อย เคยแต่ขับรถพ่วงนะครับ วันนี้ลองมาขับรถเข็นดูบ้าง อึ๊บ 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 นี่ ชึบ ชึบ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณกึ่งกลาง ค่อนๆไปทางล้อหน่อยครับ จะได้เข็นเบาๆครับ ไม่เหนื่อย อ่าฮะ รถเข็น วางของลงได้ ชึบ ทำกันแบบเรียวๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีตัดต่อครับ สถานการณ์จริง ของจริงเลยนะครับ ชึบ เตรียมตัวออกเดินทางได้ ดึงมาข้างหลังหน่อยครับ ล้อหน้ามันหนักหน้าเกินไปครับ เราจะไปไหนกัน นะครับ ข้างหน้าเราจะขุดหลุมไว้นะครับ ไว้สำหรับเอาลงนะครับ สองต้นนี้ย้ายมาก่อนแล้ว เรียบร้อย คนเดียวก็ย้ายได้ครับ <laughs> เหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวไปเอาต้นต่อไปกันครับ